Water for Life โดย UU บริษัทน้ำชั้นนำของเมืองไทย UU เราคือผู้นำเทคโนโลยีการผลิตน้ำประปาจากน้ำทะเล โดยใช้ระบบ Reverse Osmosis หรือการแยกเกลือออกจากน้ำเป็นรายแรกของประเทศไทย เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลสำคัญสำคัญ ภายใต้สัญญาการร่วมลงทุนจากหน่วยงานราชการอาทิ พื้นที่เกาะสมุยและเกาะล้าน ทั้งนี้เพื่อสร้างเสถียรภาพในการผลิตน้ำประปา สามารถส่งจ่ายน้ำประปาให้กับประชาชน และนักท่องเที่ยวในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการเสริมสร้างการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนำมาซึ่งการพัฒนาทั้งทางด้านเศรษฐกิจ และให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป Water for Life โดย UU บริษัทน้ำชั้นนำของเมืองไทย